ถ้ายืนตรงนี้ก็คือตายเลย ไหนไม่ตายเลย
เฮ้ยอะไรอะไรอะฟ้าผ่า
ไหนไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย ฟ้าผ่าฟ้าผ่า เฮ้ย
มันมันคือเสียงไมค์พี่เหรอ
<laughs>
ใช่
อ้าว
ไอ้ฟุกวะ
เสียงอะไรวะ
จะป้ายจะป้าย
โอ้หนักมาก
เฮ้ยอันนี้นี่นี่
เฮ้ยพี่ถือได้ตัวว่างมากเลย
อ่าอันนี้ไปพี่
นี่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  เฮ้ยอย่าถือ
เอาไปปะไปปะ
ไปไปไปก็
ไม่เอาเดี๋ยวเลอะ
มีเหี้ยอะไรเลยนี่
เอาไปปะเราออกแล้วปะ
พี่ฟุกรู้ทางออกอ่ะ
เฮ้ย
ไปไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะอ๋อเสียงพี่พุก
เสียงอะไร
พี่พุกพี่พุกจุด
เออว่ะรู้แล้วพี่ฟุกอยู่ไหนโอเคอันนี้ดีนะ
พี่พุกจุดประทัดอยู่
เชี่ยทะเลแล้วอ่ะเฮ้ยเหี้ยกูว่าห้องห้องนี้มันต้องมีอะไรแน่เลยว่ะ
อ่ะแต่เราไม่มีกุญแจเพื่อน
เออไม่ใช่
ไอ้ทางไหนวะ
ทางนี้ทางนี้นะครับเฮ้ย
โอ้ยรอดรอด โอ้ยคนกลับบ้านไปแล้วไม่รู้อ่ะ
เหี้ย เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เอ้ย what the fuck
ไม่ใช่ทางนี้ไม่นี้
ไปข้ามมันดิเต้กูว่าเราต้องข้ามมันแล้ววะ
ไอ้อาร์ตไปเลยอาร์ตอาร์ต
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
อาร์ตไอ้อาร์ตอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูสะพัด เฮ้ย
ไปไหนดีไปไหนดี
อันนี้ไม่ใช่ดาวที่มีทางออกหลายๆทางปะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
น่าใช่นะพี่
ไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ย ตายแล้วเหรอ
<laughs> นภัส
นภัสนภัส
เฮ้ย เฮ้ยต้องรีแล้วอย่างนี้ต้องรีแล้วอย่างนี้ต้องรีแล้ว
โยนของมาโยนของมา
ไม่ได้แล้ว โอ้โหไม่หายใจด้วยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เต้ดรอปดรอปให้กูดิดรอปดรอปให้กูดิดรอปให้
เออได้ได้ได้ไปไป
กูจัดการแม่งกูจัดการแม่ง
กูมีกุญแจหนึ่งเพื่อนกูจะว่าจะชกหน้ามันอยู่
มานี่มานี่ มึงมาดิมึงมามาดิ
ไอ้อาร์ต
แทงให้กูเตะขอบคุณมาก
เว้ยเว้ยเว้ย
เฮ้ย
ไอ้กูตัวแดงอาร์ตไอ้กูตัวแดง โอ้ชีมันเอาของมาให้เอ๊ะ มันจะไล่ปะเฮ้ยเอาเอากุญแจแรกวะโอ้ shit โอ้ shit อาร์ต
เฮ้ ย เออ
โอ้ shit help อ่า โอ้ shit ไปแล้วไปแล้วจู
เออกูตาย
ไปแล้วจู
กูตาย
ไปแล้ว หนักมากหนักมาก
ทำอะไรไม่ได้เลยวะ
อะไรอะ
อุ้ย
โอ้
Celestial Body ยี่สิบ Adamant
ดาวใหม่อ่ะ
เว้ยดาวใหม่ว่ะ
เฮียไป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 เว้ยไปเว้ย
ระดับความยากบี
เชี่ยเชี่ยเชี่ยต้อง ต้องต้องต้องทิ้งว่ะต้องทิ้งว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทีละคนอย่าเพิ่งมาได้ปะ
อ่าไปเลยพี่ไปก่อนไปก่อน <laughs>
เฮ้ยตรงนี้ล็อกเอากุญแจมีกุญแจปะ
ไม่มีพี่กุญแจผมเมื่อกี้ผมตายไป
เออเมื่อกี้ตายกันหมดทุกคนพี่ไอมีนาอูช
มินาอุสมินาอุส
มีนาอู
มินาอุส เอาดิ
เออ
อะ
อะไรอะ
เชี่ยกับดาบไอ้สัส
What the fuck
อะไรอะ
พี่ชายเอ้ย
ไอ้เหี้ยยืด
เยซอยสัตว์อาร์ต you want to play let's play
จำได้
เอาเลยวะเอาเลยวะ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวกูถือให้กูถือนี่ให้ครับกูถือครับกูถือ
ไอ้นภัสนภัสถือนภัส
ถือขวดกูถือขวด
เอาถือเอาถือถือ
นภัสถือเต้เต้เต้ถือเต้
กูถือขวดกูถือขวด
ให้ให้ให้กูถือได้ให้กูถือนี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
เออ
ไปแล้วไปแล้วปะ
กูจำทางเลยเอาเลยเอาเลยเลย
เฮ้ยแล้วใครถืออาวุธอ่ะ
ไม่ไม่วิ่งเดียววิ่งเดียววิ่งเดียว
เฮ้ยมึงวิ่งเร็วไอ้เหี้ย
ทางนี้เนี่ย
อาร์ต ไปอยู่อยู่อยู่
เยี่ยม
คุณต้องโดนอะไรอะไรเหี้ย
โอเค
อ่า
เก็บแล้ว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 ครบละ
ครบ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 ไปไป
โอ้มึงเหี้ยนั่นน่ะดิ
เนี่ยเนี่ยกูโยนกูโยนของนี้ อ้าว
อะไรของมึงเนี่ย นะครับอันนี้ไปเวงเวงเวง
เฮ้ยเราต้องเราเอ้ยเราต้องไปด้วยกันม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 ีตัวไอ้นี่ไปไปคนเดียวไม่ได้ไปคนเดียวต้องไปด้วยกันไปต้องไปด้วยกัน
ไอ้เหี้ยแล้วศพอ่ะ
ไม่เป็นไรนะพัดเราไม่มีตังค์ไอ้อาร์ตอาร์ตไปด้วยกันไปด้วยกันมันมีมันมีตัวที่นั่นหักคอ
มา เฮียบาบูนนะบาบาบาบูน
เราอยู่อยู่เป็นกลุ่มไว้ผมวิ่งช้ามากคุณอย่าเพิ่งวิ่งกัน แต่ก็ไม่ช้าขนาดนี้นี่หว่าโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เยอะยังอ่ะ
อยู่เป็นกลุ่มไว้อยู่เป็นกลุ่มไว้ทุกคน
ไอ้คน
ขึ้นทางนี้ไม่น่าได้ ขึ้นทางนี้ไม่น่าได้
ทราบแล้ว
อย่างนี้ไม่ดีแล้วอย่างนี้ไม่ดีแล้ว
อยู่เป็นกลุ่มไว้อยู่เป็นกลุ่มไว้อยู่เป็นกลุ่มไว้
จำนวนมันเยอะกว่าเรา
จับมือไว้จับมือไว้ทุกคน
เฮ้ยเอากูขึ้นไป
มันเยอะมากมันเยอะมาก
ไอ้เหี้ย
อย่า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 
โอ้ยทิ้งของทิ้งของสลาสลา
อย่าอยู่อย่าอยู่คนเดียวอย่าอยู่คนเดียวอย่าอยู่คนเดียวนะพอตามมา อย่าอยู่คนเดียวอย่าอยู่คนเดียวทำงานไม่ผู
ไอ้ สู้ไอ้เต้วิ่งไอ้เต้วิ่ง
พัดอย่าทิ้งกู
ไอ้เต้วิ่งไอ้เต้
พัดอย่าทิ้งกู อ้า อ้าอย่าทิ้งกูอ้า
ไอ้
อ้า อ้า
สู้
ช่วยด้วย ไปตะพานโอ้ย
ไอเต้เพื่อนกูตายแล้วเพื่อนเฮ้ยมึงไปปิดดิเฮียมึงไม่เห็นเฮียเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
สละยานเนี่ย
ของหมดละเงินหมดละ
เราจะขึ้นไงอ่ะ
เอ๊ะ
ไอ้ยะขับเป็นคนเดียวดิอย่างเงี้ย
เฮ้ย ขับรถไงวะ
ถ้าเรามีรถคันนี้เราก็ไม่ต้อง
มันมีเสียงเร่งเครื่องอยู่หรอพัด
เราก็ไม่ต้องกลัวไอ้เฮียเมื่อกี้ไง
มาละ
เฮ้ย
โอ้
เหี้ยแม่
รถมันขับ กูบอกไว้ก่อนรถมันขับโคตรยากเลยเฮีย
อุ้ยเหี้ยโคตรซิ่ง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เจะลองคิดดูแบบว่าแม่งแม่งแบบแม่งปิดแล้วแบบ
อุ้ยใครตายอ่ะ ใครตายอ่ะ
กูตายเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ย
มีด้วยมีบอกว่า
เอาไปเอ้ย
เอาว่า
สวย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 โอ้
เออไป
ไอ้ยังแม่งดูดเข้าไปเลย
ขับยากสัส
ไปไปนภัสออกมานภัส
เฮ้ย
เอาตายเลยไอ้เหี้ย
เอ้าไปที่อะไรตายอ่ะ เชียร์ไปด้วยดิไปด้วยดิ
มาพี่มาพี่มา
โอ้ยเหี้ยเครื่องแม่งจะพังแหละไม่พังแหละแต่ครับ
เชียร์รู้สึกปลอดภัยว่าเต้ปลอดภัยมากอ่ะ
เหี้ยปลอดภัยจริงว่ะ
วู้ฮู
ถ้าพักเครื่องมันพังก็บอกว่า
้ เฮ้ยอย่าบีบแต่เสียงดัง
โอ้ย โอ้พระเจ้า พระเจ้า
แต่พออย่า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 นานนะพออย่านานอย่านาน
พารถมันขับได้ยังเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ติดอ่ะ ติดแล้วติดแล้ว
ไม่ได้แล้ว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 
เออ
โอ้ย อย่าพัก
เฮ้ยอ๋อ
ทางไหน
ได้ยังได้ยัง
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สวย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 ได้แล้ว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 
โอ้ย
ฝั่งเดียวช่วยฝั่งเดียว
ทางไหนไปทางไหนบอกทางรู้
ตรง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 
ตรงไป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  โอ้ย
โอ้ย
ด่านนี้ใช้ไม่ได้ด่านนี้มีแต่ป่า
ไอ้นภัสโอ้ยเฮีย
อีโรเป็นคนโหดเลยสัส
กูไอ้นภัส
โรเป็นคนโหดเลยโรเป็นคน
ทางไหนวะ ไอ้เหี้ยเห็นต้นไม้
กูรู้เราพังแล้วไอ้เฮีย
ด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้
โอ้ยผม โอ้ย
เฮ้ย
เชียร์ทางนี้เต้ทางนี้
ไปอยู่พี่ไปอยู่ เฮ้ย
อย่าเข้ามา
อย่าเข้ามาอย่าอย่าบอกหน้ามันพี่ สวยสวยพี่สวย ว่าไงพี่
เฮ้ยเฮ้ย เอ้าเฮียยังอยู่
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรเดินวะพี่พุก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 
เฮ้ยใจเย็น
หลังพี่หลังหลัง
ชิวชิวชิวโบรชิว
มันเป็นตัวที่พี่พุกมันเป็นตัวที่ห้ามอยู่คนเดียวพี่
วิ่ง
พี่พุกพี่พุก
มันไม่มันไม่ไรมันใจเย็นๆใจเย็นอย่าโลภฟังนะฟังนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราเอายานขึ้นอ่ะ
พี่พุกเดี๋ยวอันนั้นมัน
มึงต้องวิ่งวิ่ง
อันนั้นมันอยู่ข้างล่างพี่
วิ่งวิ่งไปหลังยานไม่ไม่ไม่ เราเอาเอาเชี่ยแต่ว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ควรจะเอาปะ
ใช่มันอยู่แค่ตรงนี้เองอะ
วิ่งวิ่งล่อพึ่งออกมาก่อนแล้ววิ่งเข้าไปใหม่เราไปวางหลังยาน
โอเค
ไอ้เต้
โอ้ shit โอ้โอ้ เออ
พี่พุกเปิดประตูเปิดประตู
ที่คือพอเต้เก็บแล้วแม่งเสือกวิ่งเข้ายานมาเฉยกูตาย ไอ้เต้ไปข้างล่างได้ป่ะมึงอ่ะ
อะ โอเคโอเคไปเลยไปเลยไอ้มีกุญแจปะเราเปิดข้างล่างได้นี่ใช่ปะไขข้างล่างอะ เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยคนดูดไอ้อาร์ตช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
เต้อะ
ไอ้เต้ตายไปแล้วพี่
ไอ้เหี้ยพลั่วพลั่วหายไปไกลเต้แล้วว่าช่างแม่งเหอะ
ช่าง ช่างครับ
ลืมปิดเกียร์
โอ้ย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  เฮียโคตรเซียนน่ะนะพัดดูดิเย็ดเย็ดอะโคตรเซียนเย็ดเว้ยแต่พึ่งมันไม่ตามก็ดีแล้วนี่กูว่าพี่ฟุกตายแน่เลยนะพัดมึงรอดูเลยพึ่งตรงนั้นอะ
อะไรอ่ะ
ห่วย
อ๋อ หนักเกิน
หนักเกิน
โอ้
เรียบร้อย
เฮ้ย
โห
คุยฟุกตายเลยเฮีย กูว่าแล้วเว้ย
เอาอย่างนั้นไปทำไมวะมันล่อพึ่งภาษาอะไรพึ่งมันออกไปฆ่าคนอื่นวะ
คืออาร์มันอาร์มันแฮกเลยดิพี่อาร์มันแฮกอะ
ย่า
เฮียโคตรเซียนอ่ะ เออ ลาก่อน
โอ้ชิ
อ่ะไอ้ทัดถอดถอดแมงมุมแมงมุมนี่เลยนี่เลย เอายาวเลยครับยาวเลยยาวเลย
เฮ้ย เอายาขึ้นแล้วเอายาขึ้นเดี๋ยว
ได้พี่ผมเอง
เสียงแอปไปเดี๋ยววะ
อ่ะ ยา
ทำอะไรไปแน่
อ่ะ
คุ้มค่ามากครับ
เฮ้ยโห เฮียผานี่หว่านะพัด
เฮ้ยเอา ไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮีย ตกใจเลยสัส ตาเบลอเลยเฮีย
ไปพี่พี่มาพี่ ฮัลโหล ไม่เหมือนมันเปิด
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ โอ้โหแล้วกูแบบ reflex อะเร็วจัด
ออกมาออกมาออกมาเต้ออกมา
ไปแล้ววะ
เต้ออกไปเลยออกไปเลยออก
โอ้ย เราต้องออกขวาปะหรือว่าวิ่งยาว
เอาขวาหน้าจะเร็วกว่าหน้าไอ้เหี้ย วิ่งยาวเนี่ยไปโผล่ไหนไม่รู้
เฮ้ย
นี่สองทุ่มแล้วนะ มันอันตรายมากเลยด้วย
ยามันอยู่ไหนอะ
มันหาอันนี้ไม่เจอแน่เลยนะของชิ้นนั้นอะ
นี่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 
เจอปะเจอปะเจอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เจอแล้ววะ
เจอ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  ออกยาละ
<laughs> Let's go
เยนภัสมันมันหนีกูเราก็ไม่บอกว่ามีมีตัวอะไรอยู่เกือบตาย
เรียบร้อย โชคดีพี่ เฮ้ยเฮียทำไมเป็นกู
ฮะ
เฮ้ยตัวเฮียอะไรอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอ่ะอ่ะไม่เดินผ่านมาเลย
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชม
มันมีมีตัวอะไรไม่รู้ข้างในมันเหมือนพ่อบ้านอ่ะแล้วมันแบบมันเดินตามไอ้อาร์ตเว้ย
มันคือบัตเลอร์
อ๋อมันเป็นมันเป็นมิตรนี่พ่อบ้าน
โอ้
ใช่เหรอ
ท่าทางการเดินมานี่ไม่ไม่ดูเป็นมิตรเลยโอ้มันมันจะไล่คนรวยด้วยมีด
ชิว
อ๋ออันนั้นอันนี้คือมันบอกว่าให้ให้เราเดินด้วยกันเว้ย
เดินติดประตูไอ้เหี้ย
แล้วก็เดินแบบไม่ต้องสนใจมันเลยแบบวิ่งหนีอะ
อ๋อมันก็
แล้ว
ไอ้แก้ว
จะไม่สนใจมึงใช่ไหม
มันก็จะแค่ทำทำหน้าที่เอ่อหวานมือ
เฮ้ยมีข้างในมีอะไรวะพี่ ฮัลโหล
อ้าวอ่ะดิ
ดีสวัสดี
ขายขายขายดิ อ่าเข้าไปก่อนเลย
ไม่มีอะไรเลยพี่
ตกใจหมดเลยสัตว์อย่าเรียนอย่างนี้ดิ
ไอ้ไอ้เหี้ยข้างนอกมันมีเดอะแก๊งอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
เออเยอะเลย
เนี่ยต้องต้องเอาของไปเก็บเลยว่ะทั้งนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่มันหนักอ่ะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยกูถือแค่นี้เอง
มามามา โอ้กูหนักสัตว์นะพัดแบกดิไป
เย็ด แม่ร้อยแปดกิโลกรัม ร้อยแปดปอนด์เท่ากับกี่บาทนะพัดนภัสใช้ปอนด์แบบเสียนยังวะ อยู่ตั้งนาน
นภัสเดินมาดูอย่าอยู่อย่าอยู่คนเดียวอย่าอยู่คนเดียวอย่าอยู่คนเดียว
อันนึงอันนึงอันนึง เย็นเย็นเย็นตอนเหรอ ไอ้เหี้ย คำนวณยากมาก ไอ้เหี้ยปอนไม่งประหลาดไอ้เหี้ย
โอ้ย
ใช่ปะ
โอ้ยกูโดนกูโดนเกาะหัวอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรก็หัวพี่พี่
พี่พุก
เฮ้ย
พี่พุกพี่
เฮ้ย
พี่โฟ
ไม่รู
เอาอะไรมาตีหัวหน่อยพี่
้ ไอ้นนภัสกลับกลับบ้านไปเอาอะไรมาตี
เฮ้ยกูโดนด้วยพี่ พี่
พี่พุก
อุ้ยนกนกมาลองเฮ้ยนภัสก็โดนไอ้อาร์ต
เหี้ย
ฝั่งนี้พี่พุกฝั่งนี้ฝั่งนี้
ทางขึ้นอยู่ไหน
เอามา
ไอ้อาร์ตเอาพวกมาทีอาร์ต
อ๋อ ขอ
ไอ้ตุกตีกู
โอ้ยังมาเต้ข้างล่าง
หมดแล้วพี่
ไออาร์ตมันมีนกเหี้ยอะไรด้วยไม่รู้อาร์ต
พี่ข้างหลังพี่ พี่ข้างหลังพี่
พ่อมึงทำตายแล้วกันนะ
เฮ้ยกูมาช่วยกูมาช่วยกูมาช่วยช่วยช่วยอยู่
ไม่ได้ไม่ได้เต้ไม่ได้
โอ้ โว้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 
เฮ้ย กูทิ้งของละกูทิ้งของละกลับยานเลยกลับยานไปก่อน
วิ่งแล้ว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  มาตามกู เฮ้ยไอ้อาร์ต วิ่ง วิ่ง ไม่ เดี๋ยวมันเห็นกูได้ไงอะ เฮ้ยนภัสนภัส
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วมาหากูมาหากูเฮ้ยกูอยู่นี่
อ๋อ โอ้ชิ ขอวิญญาณผมไปสู่สุคติด้วยอาเมน What?
พอแล้วพอลองกด สลับกล้องไปที่ไอเต้ดูดิ ปุ่มขาวอะ กดปุ่มขาวปุ่มขาวตรงข้างจออะ
เฮ้ย เอ้า เอามันตายเหรอ เอาละผมคิดว่าผมต้องตายที่นี่แล้วล่ะ ฮ่า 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 กูจะรอดแล้ว กูจะ ไปเลยนะพัน นี่อยู่ที่นี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเต้ไม่ทำได้สุด
นี่อยู่ที่นี่ แม่อยู่เป็นล้านเลยสัตว์
เหี้ยเต้มึงทำได้ไงวะ
เออพี่เต้ทำได้ไงวะ
เหี้ยแล้ว ตอนแรกกูนึกว่าแบบหนังหนังสิ้นหวังรอวันสิ้นโลกอะ
เฮ้ยระวังนะระวังนะกูเพิ่งกดไปอะ
ชิว
ยัง มึงไม่เป็ด
เฮ้ยมีของบ้างตรงนั้นอะ ลองระเบิดนะพัด
ไอเต้กลับ กลับให้เร็วที่สุดเพื่อน
พอเหอะรวยแล้ว
แต่ว่าเรายังมีเวลานะ
ไปปะล่ะไป
ไม่ไหวว่ะ
ไปอีกเหรอ
ข้างหน้ามันมีอะไรปะล่ะข้างหลังมันไม่น่ามีอะไรแล้วอะ
มันมีสลามอยู่ข้างหน้าพี่สลามเออ
ข้างหน้า
ที่มันจะมันจะมีทางที่เรายังไม่ได้ไป
อะไรนะ
ขึ้นเลยได้ขึ้นเลย
หมดแล้วเหรอ อ๋อไม่แล้วพี่เราพี่ชายเราหัวขาดไปแล้ว ให้มันเดินไป โอ้ยเฮียไปเคน เอ้า shit โอ้ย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 โอ้ เย้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ย เหี้ยแม็กเคนเอาน้ำไปแล้ว
โอ้
ตรงนี้เลย มันเอาศพเพื่อนของผมไป เอ้าไปบอกไว้อาร์ตไอ้อาร์ตมันโดนหักคอไปด้วยพี่
ใช่เหรอ
ดูชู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 
โดดข้ามทีกูเสียวโอ้ชิตพี่ฟุกมีคอยเฮดพี่
อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง ชิวชิวดูไว้อยู่
มันมันมันเฮ้ยมาแล้ว
หรือว่าเราเข้าข้างหน้าอีกรอบปะ
จะเอาจริงเหรอพี่
เตมาเตมาเตมาดูดิ
อ่าไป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 
ขอขออีกนิดนึง โอ้ย
วิ่งวิ่งพี่วิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮีย พี่ฟุกวิ่งมาพี่ฝั่งนี้
ไอ้เต้ข้างหลังพี่
โอ้ยพี่ พี่ฟุกไปพี่ เร็ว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 สกูบี้ดู I'm calling out to you พี่มาเร็วเร็วเร็ว
ไอ้เต้ทางนู้นทางนู้น
ฝั่งนี้พี่ทางนี้ทางออกทางนี้ เฮ้ยพี่กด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 พี่
ปิด ปิดอะไรอะไรนี่
เงียบเงียบ มันมันมีหมาพี่
พี่พี่พี่ไอ้นี่ห้าสิบสองบาทมัน ไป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 
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะ ฮะ what
อ้าอ้า
ไอ้เต้จังหวะนี้ไอ้เต้ไปเก็บของ
อ้าอ้า
พี่พี่ <laughs> รอช่วยคนแล้วพี่
มาจริงมันอะไรกัน เดี๋ยวผมเก็บของไงพี่ ไอ้เหี้ย
ตูตูนหมด
ไม่ดักหน้าบ้าน
แล้วก่อนเราต้องคุยว่ามันคือเหี้ยอะไรอะ
เสียงแบบอ้วน
โอ้ยจู่ๆมันก็ตามผมไปแล้วก็เพียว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 
พี่ไม่กล้าออกไปไม่กลัวตายอ่ะ เออเราก็ซื้อให้หมดแล้วก็ไว้ค่อยเล่นต่อพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้พอแล้ว
เอ้ย
ว่าเราจะเอ้าไออาร์ดิ
ไอ้เหี้ยแต่พัด มึงกด มึงกดก็ไม่บอกเพื่อนเลย
เรามาเดินมาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
เอาละโชคดีไอ้หนุ่ม
โชคดีทุกคน
อ่าโชคดีทุกคน
ฮัลโหล
เฮ้ยออกมาดิพี่ โอ้โห เอ้ยมีใครมีกุญแจป่ะ ฮัลโหล มีมีใครมีกุญแจไหมฮัลโหลมีกุญแจป่ะผมล็อกผมไปไหนไม่ได้อยู่ในห้อง <laughs> ทุกอย่างมัน บ้าจริงผมอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม
เราเราไปช่วยเพื่อนเหรอ
ผมอยู่ห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้า บ้าจริงผมมีแม้แต่มาม่ากินด้วยซ้ำดูเหมือนว่าเขา จะอยู่คนเดียวตลอดกาลดูสิว่าเพื่อนของเขาจะช่วยได้หรือไม่ โอ้ย โอ้ยคุณพระเจ้า
เต้นี่หว่า ไอ้เต้มึงติดเหรอมึง
ชอบใช่แล้วคุณอาร์ตคุณไม่มีกุญแจผมเข้าไปแล้วผมก็ติดอยู่ในห้อง
กุญแจเหรอ ไอ้เหี้ยผมกูกูก็งงอยู่ไอ้เหี้ยทำไมมึงยืนอยู่ตรงนั้นนานวะไอ้นภัสมันโดนโดนตัวอะไรวะน่ะมันไม่ออกจากบ้าน
พ่อบ้านบอกว่า เอ้าสวัสดีนภัส
สัตว์เอ้ยคือมันไม่มันแทงเลยพี่มันไม่ไม่รอของเลย
<laughs>
มันแทงกูไม่หยุดเลยเมื่อกี้ หน้าประตูมี
เอ้า
สวัสดีพี่
พี่แจประมาณ
เอาเรา teleport กลับมากันเหรอ
ไออาร์ตมันมันไปไม่ได้อาร์ตมันมา teleport ให้
ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ต
อ้าว
teleport คมนะ
ก็ของอ่ะ
เกือบตายนะ
ของอยู่ในนั้นไงพี่
แล้วนภัสนภัสโดนอะไรเกือบตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยบัลเลอร์ไงพี่
พัดโดนไอ้เหี้ยพ่อบ้าน จ้วง หากเราเจอกันโชคดีข้างในนั้น
ช่วยด้วย
พี่พูดอยู่ไหน
ไอ้เต้พี่ไม่รู้พี่ไม่โอ้ยเต้ระวังพ่อบ้านพ่อบ้านพ่อบ้านใจกล้า
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยโอ้โห จะต้องเราต้องเดินสวนเหรอพี่
ใช่เหรอมึงจำทางกลับได้เหรอ
ไม่รู้อะเพราะว่าตรงนี้มันตันอะประเด็นอะ
มันมันไม่ทำอะไรหรอก
เออพี่พุกคิดเยอะ
เพราะเราโจรมาก โอ้เต้
มันบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันใช่ปะ โอ้เย็ดแม
เออ่
โอ้เย็ดแม่ ไปดีกว่า
โอ้โหเต้
โอ้โหชินเตอร์แมน
ออกเต้
โอ้พี่ พี่พุก
รอดได้ไงวะ
อ้าไอ้เหี้ยไม่โคตรหนังหนังเกรดบี เฮ้ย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  ไม่มีเหี้ยอะไรเหลือเลย
ไปเถอะ
ไอ้มีของอยู่พี่
เอา
<laughs>